I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาไปรับลูกชายแล้วนะคะ วันนี้ลูกชายบอกว่ามีเซอร์ไพรส์กับคุณแม่นะคะ
แม่ วันนี้ชิมีอะไรเซอร์ไพรส์
ครับอะไรครับ
สอบ YCT ครับ ได้
ลองแกะดูสิครับ
ครับ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น โอ้โห
โอ้โหได้170คะแนนเต็ม200ครับ โอ้ ดูเนี่ยครับ โอ้โห
เยี่ยมจริงๆเลย
ใช่ไหมคร
คัรับ
บ
เก่งมากครับ
จีนนี่ที่หนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นความภูมิใจของแม่นะคะ ที่ลูกชายทำคะแนนออกมาได้ดีค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นวิชาที่ลูกชายชอบมากเลยนะคะ ภาษาจีนเนี่ย
ใช่ครับ
ภูมิใจค่ะ ที่ลูกชายเรา ที่เขาชอบวิชานี้ แล้วเขาก็ทำได้อย่างที่เขา
ปรารถนา
ตั้งใจทำนะคะ
แล้วปรารถนาด้วย
มันเป็นภาษาจีนเป็นของ YCT อะค่ะ ให้เด็กได้ทดสอบ ความรู้ภาษาจีนที่เขาเรียนมานะคะว่า
ใช่ครับ
เขามีความรู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็วัดผลเหมือนกับวัดผลวัดความสามารถของเด็กอะค่ะ มี 200
200คะแนนเต็มครับ
แต่ลูกชายทำได้เท่าไหร่ครับ
170ครับ
170 ก็ถือว่าโอเคสำหรับ
ก็ถือว่าดีแล้วครับ
ลูกนะคะสำหรับเด็กที่เขามีความตั้งใจทำค่ะ
ครับ
ก็ภูมิใจที่เขาทำได้ชอบวิชาภาษาจีนมากไหมครับ
มากเลยครับ
แล้วลองพูดอะไรก็ได้ที่
ขอบคุณ
ขอบคุณภาษาจีนสิครับ
เสี่ยเสี่ย
เซี่ยเซี่ยแล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็ ประเทศไทยของเราชื่อว่าไทกัวครับ
ประเทศลาวละครับ
ลาวอครับ
กัมพูชาก็ได้ค่ะสมาธิอยู่ไหน
เจียนผู่จ้ายครับ
ฟิลิปปินส์
เฟยลี่ปินครับ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียครับ
มองกล้องด้วยสิครับผ่านไปก่อน ประเทศไทย
ไทกัวบอกไปแล้วไงครับ
อ๋อลาวครับ
ลาวอครับ ก็บอกไปแล้ว
โอ้บอกไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ตกใจนึกว่ายังไม่ได้บอก สวัสดีครับ
อืม
มีอะไร สวัสดีครับ ภาษาจีน เซี่ยเซี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นขอบคุณครับ
อ๋อ แนะนำชื่อเป็นภาษาจีนสิครับ อ้าว
งั้น เดี๋ยวเราไปหาหมอกันก่อนนะครับ
โอเค ค่ะ งั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปของเรา
และกดไลค์ กด Subscribe
A&Q แม่อ้อยและ อิคคิว นะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีครับ